หนูเนี่ยคุยกับแฟนว่า ถ้าเราจะคลอดลูกเราถ้าเราไม่มีตังค์เราขายทองไป2 บาทเนาะเราค่อยถ้าเรามีแล้วเก็บตังค์ได้เราค่อยซื้อใหม่ ทำไมไม่สงสารหนูมั่งสงสารลูกหนูตอนนี้หนูก็ไม่มีตังค์สักบาทเพราะเลยว่าหนูไม่ได้ทำงานด้วยเนาะท้องด้วยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากที่ไหนมาคลอดลูก เกิดอยู่เชียงใหม่ค่ะหน้าวัดหนองป่าคั่งค่ะพอดีว่า หนูไม่ได้ทำงานค่ะแฟนทำงานคนเดียวหนูเลี้ยงลูกแล้วท้องได้6 เดือนค่ะ
อืม ครับ
แล้วไม่รู้ว่าหายไปยังไง ปกติก็หนูเอาไว้ในลิ้นชักตู้เสื้อผ้านะคะตู้เสื้อผ้าคือเป็นตู้เสื้อผ้าของลูกสาว การที่เป็นตู้เสื้อผ้าลูกสาวอะค่ะเพราะว่าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเองเนาะเพราะว่าเป็นเด็ก5 ขวบอะหรือเสื้อผ้าหนูก็ไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหนหนูก็เช็คดูที่นี่เอาไปหมดเลยไม่เหลือไว้สักชิ้นเหลือแค่กล่องทองแล้วก็ใบประกันซื้อทองค่ะปกติจะอยู่กัน3 คนพี่น้องลูกสาวแล้วก็หนูแล้วก็น้องชายค่ะน้องชายนอนข้างล่าง แล้วหนูอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยบางทีก็หนูจะอยู่บ้านบางทีก็ไม่อยู่บางทีก็
อืม
แต่กลับบ้านมาก็3 ทุ่ม 4 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะบางที
อืม
ก็ เพราะการที่เป็นผู้ชายอะเนาะน้องชายอยู่คนเดียวบางทีก็ลืมปิดประตูมั่งอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่า คนใกล้ตัวหรือว่าคน อื่นค่ะไม่รู้การที่เราไม่มีหลักฐานนะคะเราสามารถทำอะไรไม่ได้จะบอกว่า ทำไมไม่สงสารหนูมั่งสงสารลูกหนูทำหนูก็ท้องอยู่ด้วย ถ้าพี่เขาที่เอาไปถ้ารู้ก็ถ้าเห็น ได้ยินเสียงหนูเอากลับมาคืนให้หนูด้วย ตอนนี้หนูก็ไม่มีตังค์สักบาทเพราะเลยว่าหนูไม่ได้ทำงานด้วยเนาะท้องด้วยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาเงินจากที่ไหนมาคลอดลูกตอนนั้น
อืม
เมื่อวานมือตอนวันลอยกระทงเนาะหนูเนี่ยคุยกับแฟนว่า ถ้าเราจะคลอดลูกเราถ้าเราไม่มีตังค์เราขายทองไป2 บาทเนาะเราค่อยถ้าเรามีแล้วเก็บตังค์ได้เราค่อยซื้อใหม่อย่างเงี้ยค่ะเราคุยกันไว้อย่างนี้ ทีนี้นึกขึ้นได้ต้นเย็นกลับมาดูก็ไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าหายไปตอนไหนอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้วันที่หาย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ